สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนครับผมเฮเดชคนเดิมเจ้าเดิมครับวันนี้ก็ถือว่ากาสนำรถเก๋งสวยๆนะประเภท ผ่อนถูกๆเป็นรถเก๋งซีดานนะครับเครื่อง 2E นะฮะเป็นตัวนิสสันอเมร่าเพื่อนๆครับเป็นนิสสันอเมร่าปี 2018-19 นะลูกค้านะแต่ว่าคันนี้ผ่อนถูกมากๆครับเรา dump ราคาแล้วนะฮะเมื่อวานเราเอานิสสันมาร์คมาโชว์นะครับเราก็ทำการ dump ราคาให้แล้วนะครับ130,000เองนะฮะคันนี้เช่นเคยครับจาก269,000 บาทตอนนี้ผม dump ราคาเหลือแค่ 219,000 บาทนะครับผ่อนเพียงแค่ 3,000 3,600 3,700 ประมาณนี้ครับนะฮะ 3,600 3,700 นะท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับ สามารถทักมาได้นะ ราคาขายวันนี้ขายแค่ 219,000 บาท 219,000 บาทนะฮะท่านใดสนใจรถเก๋งราคาเบาๆสวยๆแบบนี้ก็สามารถทักมาได้ครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นิดนึงนะฮะแชร์นิดนึงนะฮะ ฝากเพื่อนๆครับท่านใดสนใจครับก็สามารถ ย้ำว่าซื้อรถผ่านช่องทางออนไลน์กับผมการันตีว่าปลอด 100% นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นตัวนิสสันอเมร่านะครับเป็นรถอีโคคาร์ยอดฮิตนะฮะขายดีมากๆเป็นรถมือสองนะขายดีมากๆเพราะว่าเป็นรถขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ body ใหญ่มากๆครับ body ใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็ เป็นรถซีดานนะฮะเป็น4ประตูซีดานนะครับก็สวยสมราคานะครับแพงมากแล้วก็ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะฮะฟรีจองฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีค่าประกันภัยฟรีทุกอย่างครับฟรีทุกอย่างนะเรามีหลายสีท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้คันนี้เราขายเพียงแค่ 219,000 บาทนะครับ 219,000 บาทรถปี 18 นะฮะปี 18.19 นะเพื่อนๆครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับนี่คือเป็นรถอีโก้คาร์นิสสันอามานะครับ เซ็นเซอร์รอบคันครับนิสสันอเมร่าก็เป็นรถยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ภายในก็ไม่ขี้เหร่ฮะสวยงามพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นรถที่ 1 ประหยัดน้ำมัน 2 ผ่อนถูก ปีใหม่ไม่น้อยนะฮะสามารถที่จะใช้งานได้อีกนานๆนะฮะได้อีกนานๆเลยนะฮะท่านใดสนใจก็สามารถทักได้นะครับทักมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาดูนะลูกค้านะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถทักได้นะฮะนี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมเปิดประตูฝั่งโน้นก่อน <coughs> นะฮะภายในกว้างขวางครับภายในกว้างมากๆนะฮะท่านใดอยากได้รถแบบนี้ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับตัวนี้เป็นตัว 1.2e นะเพื่อนๆนะเป็นตัว 1.2e ราคาไม่แพงนะฮะราคาไม่แพงลูกค้าดูนะครับข้างในสะอาดสะอ้านนะดูนี่ ไหมนะสะอาดไหมนี่นะฮะ ราคาไม่แพงลูกค้าดูนะนี่ดูราคาเดี๋ยวให้ดูราคานี่ราคาเพื่อนๆครับดูนี่ราคา 219,000 บาทนะครับอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทเองไม่แพงฮะ ผ่อนพอๆกับมอไซค์ถูกกว่ามอไซค์X Max อีก Forza อีกนะฮะนี่เป็นตัว 1.2e ปี 18 ลูกค้าครับปี 18.19 นะปี 18.19 อันนี้ของแท้ครับมือเดียวครับลูกค้าซื้อไปก็เป็นมือสองเต็มตัวนะฮะลูกค้าซื้อไปก็เป็นมือสองเต็มตัวเรา ไม่ต้องการ เราไม่ต้องการนะฮะไม่ต้องการเงินจองลูกค้าครับ ไม่ต้องการเงินจองลูกค้า1,000 2,000 บาทหรือ100 บาทนะครับอย่านะครับเราต้องการเพียงแค่เบอร์โทรนะครับเราต้องการเพียงแค่เบอร์โทรเท่านั้นครับนะดูนะฮะ เราต้องการแค่เบอร์โทรลูกค้าต้องการทำไมครับลูกค้าครับต้องการแค่เราได้พูดคุยกันได้สอบถามข้อมูลกันนะครับจะได้รู้ว่าค้า จะออกได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับไม่ต้องเสียเวลาครับลูกค้าครับลูกค้าให้เบอร์โทรมาปั๊บเนี่ยมีทีมงานที่ปรึกษาการขายโทรหาลูกค้าปั๊บน่ะลูกค้ารู้ทันทีลูกค้ารู้ทันทีนะครับว่าออกได้ไม่ได้นะฮะ รู้เลยครับลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาขี่รถมาเป็น100 โลเพื่อมาดูรถครับเสียเวลาครับนะครับเพียงแค่ลูกค้าส่งเบอร์โทรเข้ามานะครับส่งเบอร์โทรเข้ามานะครับลูกค้าก็จะรู้เลยนะครับหรือ Line add มานะครับ @ktg4 นะครับ @ktg4 นะครับหรือเบอร์โทรผม 09268084 ตัวนะครับลูกค้าก็จะได้ รับรู้เรื่องรถว่าตัวเองออกได้ไม่ได้นะครับสามารถชมรถได้ในไลฟ์สดและก็ ในคลิปวิดีโอช่องเฮียเดชจัดให้ใน YouTube นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับท่านใดสนอะไรก็สามารถทักมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นรถกระบะนะครับลูกค้าครับอันนี้เป็นโซนรถกระบะจัดโปรนะลูกค้านะเดี๋ยวพาดูครับเนี่ยอันนี้เป็นรถโซนกระบะที่จัดโปรครับ จัดโปรนะครับเมื่อวานก็มีอนุมัติมาแล้ว MG ก็ปล่อยไปแล้วเมื่อวานนะฮะปล่อยไปแล้วน้องๆมารับรถไปก็ happy อิงดิ้งนะครับนะครับ อันนี้รถที่จัดโปรลูกค้านะครับนี่เป็นไททัน Ralliart นะ ปี 2021 ราคาขายอยู่ 419 นะครับ41เพราะราคาตัวนี้มันเป็นตัว Ralliart นะครับตัวนี้ปี 2021 นะครับวิ่ง 10,000 โลนะครับนะครับจัดส่งลงแม็กเรียบร้อยนะครับหรือ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัว 1.9 SEA ราคา 419 เหมือนกันนะครับหรือจะเป็น Isuzu ตัว S นะ ตัว S ธรรมดาปี 21 22 ก็ 399 นะครับ รีโวคันนี้นะครับลูกค้าจัดสัญญาไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยตัวตนของลูกค้าปรับยอดมานะครับ เหลือ 75% นะฮะเหลือยอดจัด 75% ก็ลูกค้าก็ยอมเปลี่ยนรถเป็นตัวรีโวเหมือนกันแต่ว่าตัวปี 19 นะครับก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผมมีรถนะฮะลูกค้าครับผมมีรถดาว 75% เอ้ยดาวน์เปอร์เซ็นต์นะฮะผมมีรถอยู่นะครับลูกค้าครับมีรถอยู่นะฮะท่านใดสนใจก็สามารถทักมานะฮะ ลูกค้าไปที่ไหนนะฮะโดยปรับยอดมาเหลือแค่ 70% 75% 85% ที่นั่นไม่มีรถมาหาผมได้เลยนะฮะผมมีรถให้ลูกค้านะลูกค้าครับผมมีรถให้ลูกค้านะฮะท่านใดสนใจรถอะไรก็ทักมาได้นะครับมา ลูกค้าไปที่อื่นนะครับโดนกดกระบะนะฮะโดนกดกระบะ 75% นะครับโดนกดกระบะ 75% ผมมีรถนะครับลูกค้าครับเข้ามาหาผมเลยเข้ามาหาเลยฮะหรือทักเข้ามาได้ครับผมมีรถให้ลูกค้าทุกคนครับถ้ากด 75% นะครับรถสวยๆด้วยปีใหม่ๆปี 19 ด้วยนะฮะทักเข้ามาได้นะลูกค้านะนี่นะอันนี้เป็น บริเวณหน้าร้านนะครับ หน้าร้าน กิตติวิคาสาขาสระแก้วนะคะนะนี่ถนนสมานสอนทางหลวงเขาก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็ดูสวยงามนะฮะสะอาดสะอ้านดีนะครับก็อันนี้คือเป็นบรรยากาศยามเช้าอากาศร้อนมากนะฮะร้อนมากนี่บางทีโมงเอง5 โมงเช้าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับ อยากได้รถคอกก็มีนะฮะรถเก๋ง ขนาดใหญ่ก็มีขนาดเล็กขนาดกลางมีหมดครับว่าครับมีหมดฮะท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับผมจะไลฟ์สดเป็นทุกวันนะครับแล้วก็ลงคลิปในช่อง YouTube ของที่จะให้นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับใครที่เป็นสาวก Honda City เราก็มีแจ๊สก็มีนะฮะแจ๊สก็มีนะครับราคาไม่แพงนะครับท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับย้ำว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่ ไปที่อื่นแล้วกด70 75นะครับเขาไม่มีรถให้มาหาผม นะครับย้ำว่าถ้าใครไปซื้อรถที่อื่นโดนกดยอดจัดอยู่ที่ 70 75 แล้วเขาไม่มีรถให้ลูกค้าเข้ามาหาผมครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวผมจัดให้เมื่อวานนี้ผมจัดสัญญาไปคันหนึ่งผมโดน75เหมือนกันครับด้วยจากว่าลูกค้าอาชีพไม่ค่อยชัดเจนมากนักแต่ว่าธนาคารเขายังเอาอยู่เขาลูกค้าเนี่ยเขาเห็นว่าลูกค้าเขามาทำมาหากินจริงๆเขาก็เอาแต่ว่ากดได้ 75% ก็เลยต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนคันลูกค้าไม่ซีเรียสครับลูกค้าเชื่อฟังเราเชื่อเราไม่ได้เชื่อฟังนะลูกค้าเชื่อเราเชื่อแบรนด์กิตติวิคา ลูกค้าเลยยอมเปลี่ยนคันเป็นรถอีกคันหนึ่งเป็นโตโยต้ารีโวเหมือนกันแต่ว่ากดได้ 75% ลูกค้าชอบครับ happy เลยรถสวยครับนะฮะไม่ใช่ไม่สวยนะไม่ใช่รถชนมานะรถสวยนี่แหละครับแต่เรานำรถชุดนี้มาเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าที่ผิดหวังจาก แบรนด์ที่ตัวเองชอบ หันมาเอาตัวที่ไปได้เอาไปทำมาหากินก่อนนะครับเอาไปทำมาหากินก่อนเพราะอะไรครับหนึ่งข้อดีของรถ75คือหนึ่งรถปีใหม่ครับ รถปีใหม่ ราคาผ่อนถูกราคาไม่แพง ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ 75% ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ได้นะฮะย้ำว่าลูกค้าครับถ้าลูกค้าผิดหวังจากที่อื่นมานะครับอยากได้รถที่ เอาไปทำมากินเอาไปค้าขายก็สามารถทักมาได้ผมมีรถรองรับลูกค้าอยู่ 75% นะฮะย้ำว่ามีฮะลูกค้าครับไม่ต้องกลัวมีนะฮะย้ำว่ามีแน่นอนนะฮะอยากได้รถดีอยากมีรถใช้นะครับ ก็ทักเข้ามานะครับวันนี้ผมเฮียเดชคนเดิมเจ้าเดิมต้องขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนนะเดี๋ยวประมาณเที่ยงครึ่งเจอกันไลฟ์สด TikTok เฮียเดชจัดให้แล้วก็แพลตฟอร์มของรถมือสองกิตติวิภาสระแก้วครับนี้เฮียเดชจัดให้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ